สวัสดีค่ะทุกท่าน อยู่กับดิฉันหวานใจและคุณกรณ์สวัสดีเลสเตอร์ ในรายการ Football Together 247 นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเบื้องหลังเกมยูฟ่า Conference League นัดชิงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ที่ Real Betis เขาแพ้ให้กับเชลซีไป
ครับ สวัสดีครับ ก็เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับ เราจะมาดูกันว่าเอ่อผู้จัดการทีมนักเตะเขามองเกมนี้ยังไงกันบ้างหลังจบเกมไปแล้ว
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลเราก็มาจากงานแถลงข่าวหลังเกมเลย มีทั้งฝั่งเบติส มานูเอล เปเยกรินี แล้วก็ฝั่งเชลซี โคพาลเมอร์ โทซิน อาดาราบิโอโย แล้วก็เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมเขาด้วย
ครับผม เป้าหมายเราก็คือ อยากจะเออลองกลั่นมุมมองที่อาจจะต่างกันออกไป หรือปัจจัยสำคัญที่แต่ละคนมองว่ามันส่งผลกับเกมจริง ๆ เนี่ย มันคืออะไรกันแน่จากปากคำของคนที่อยู่ในสนามอยู่ข้างสนามเลย
มาเริ่มกันที่ฝั่ง Real Betis ของเปเยกรินีก่อนเลยดีกว่าค่ะ คือครึ่งแรกนี่ต้องบอกว่าทำได้ดีมากเลยนะ ขึ้นนำไปก่อนด้วย แต่พอครึ่งหลังออฟอร์มมันดูแผ่วลงไปเยอะเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่เปเยกรินิเขาเน้นมากเลย คือเรื่องอาการบาดเจ็บอืมโดยเฉพาะอัปเดตอาซาซูลีคนนี้ครึ่งแรกนี่เล่นดีมากนะครับ สร้างปัญหาให้เชลซีตลอดทางซ้าย
จริงค่ะ เห็นเลยว่าป่วนได้เยอะมาก
ครับ พออัปเดตเจ็บต้องออกไปเนี่ย เกมรุกฝั่งซ้ายที่เคยเป็นเอ่อจุดแข็งของเบติสในเกมนี้มันเหมือนหายไปเลย ครึ่งหลังก็เลยกดดันเชลซีได้น้อยลงไปเยอะ
แล้วนอกจากเรื่องอัปเดตล่ะคะ มีประเด็นอื่นที่เปเยกรินีเขาพูดถึงอีกไหมคะ ที่ทำให้ครึ่งหลังมันต่างออกไป
มีครับ อีกเรื่องที่เขาชี้ให้เห็นก็คือ ความต่างเรื่องเออความลึกของทีมหรือว่า squad depth นะครับ คือพอต้องเปลี่ยนตัวเพราะเจ็บเนี่ย ตัวสำรองที่เบติสส่งลงมาอาจจะยังอืมสร้าง Impact ได้ไม่เท่ากับตัวสำรองที่เชลซีเปลี่ยนลงมา
อ๋อ หมายถึงคุณภาพตัวสำรองว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ มันก็สะท้อนความได้เปรียบของทีมที่เออใหญ่กว่า มีทรัพยากรเยอะกว่าในจุดนี้ ซึ่งเปเยกรินีเขาก็ยอมรับตรงๆ
แต่ถึงจะแพ้ดูเหมือนเปเยกรินีก็ยังพยายามมองในแง่บวกอยู่นะคะ เห็นว่าชมแฟนบอลด้วย แล้วก็ย้ำว่าการมาถึงนัดชิงได้ แล้วก็ได้ไปเล่นบอลยุโรปปีหน้าอีกเนี่ย มันก็ถือเป็นความสำเร็จเป็นก้าวสำคัญไม่ใช่ล้มเหลว
ครับ อันนี้น่าสนใจนะ คือวิธีการมองภาพรวมแล้วก็เอ่อการจัดการความคาดหวังด้วย ถึงแม้จะผิดหวังกับผลนัดนี้นัดเดียว แต่เขาเลือกที่จะสื่อสารภาพใหญ่ว่าสโมสรกำลังก้าวหน้า เติบโตนะ ก็เป็นการสร้างกำลังใจที่ดีให้กับทีมให้กับแฟนบอล
อืม เป็นการสร้าง story ที่ดีเหมือนกันนะคะ แม้จะแพ้ก็ตาม
ใช่ครับ มองไปข้างหน้า
ทีนี้เราลองย้ายฝั่งมาดูทางเชลซีผู้ชนะบ้างดีกว่าค่ะ การที่ครึ่งหลังเขากลับมาได้นี่ อะไรคือจุดเปลี่ยนคะ เห็นว่าโคพาลเมอร์นี่เด่นมากเลย
ขอบคุณงามๆเลยนะครับ สปอนเซอร์ที่สนับสนุนนะครับ ก็ขอบอลเนี่ยต้องช่วยกันไปอุดหนุนนะครับกิสโมนะครับเขามีกว่า สิบสาม สาขาใน premium shop ชั้นนำทั่วกรุงเทพหรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณนะครับ ใกล้ๆบ้านลองไปหาซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Accessory Mobile Accessory นะครับ ที่วางโทรศัพท์ gadget อื่นๆ ฟิล์ม ลำโพงบลูทูธ พัดลม โอ้โห มีครบนะครับ ก็สแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ส่งฟรี สองเก้าเก้า ทุกอย่าง สองเก้าเก้า จัดส่งถึงบ้านฟรีนะครับ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ เพราะว่า Gizmo อุปกรณ์ดีๆ อุปกรณ์เสริมดีๆ สำหรับคุณต้องมีติดบ้านกันนะ
โอ้ ใช่เลยครับพาลเมอร์นี่คือ key man ตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลย และที่น่าสนใจคือทัศนคติของเขาเองด้วยนะ เขาให้สัมภาษณ์ประมาณว่าแบบเริ่มเบื่อแล้วที่จ่ายบอลคืนหลัง จ่ายออกข้าง
อ้าวเหรอคะ พูดงี้เลยเหรอ
ครับ เขาบอกว่าถ้าได้บอลจังหวะต่อไป จะต้องพยายามพาบอลไปข้างหน้า ไม่ก็สร้างโอกาสให้ได้ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ จากสองแอสซิสต์ของเขา
สุดยอดไปเลย แล้วจังหวะแอสซิสต์สองครั้งนั้นล่ะคะ มีรายละเอียดอะไรน่าสนใจเบื้องหลังไหมคะ
มีครับ ลูกแรกที่จ่ายให้เอนโซเฟอร์นันเดสยิงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นเอนโซวิ่งสอดทะลุลายกองหลังพอดี ก็เลยตัดสินใจจ่ายข้ามไปให้เลย คือให้เครดิตเพื่อนร่วมทีมด้วยที่วิ่งหาช่องได้ดี
อ๋อ ค่ะ
ส่วนลูกที่ สอง ที่จ่ายทะลุช่องให้นิโคลัสแจ็กสันหลุดเข้าไปยิงปิดกล่องเนี่ย อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึง vision คุณภาพในการจ่ายบอล การตัดสินใจภายใต้ความกดดันแบบ จ่ายได้เป๊ะมาก
อืม เรียกว่าคุณภาพล้วนๆเลยนะคะ จังหวะแบบนี้
ใช่ครับ คุณภาพส่วนตัวที่สร้างความแตกต่างได้จริง
แล้วโทซิน อาดาราบิโยโย กองหลังเพื่อนร่วมทีม ก็ชมพาลเมอร์เหมือนกันใช่ไหมคะว่าเป็นคนเปลี่ยนเกม แล้วเหมือนเขาจะถือโอกาสนี้เคลียร์ประเด็นเรื่องทีมชาติไนจีเรียด้วย
ๆ อ๋อ ใช่ครับ มีประเด็นนี้ด้วย โทซินเขายืนยันว่า คือเขาไม่เคยปฏิเสธที่จะเล่นให้ไนจีเรียนะครับ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้อยากจะโฟกัสกับสโมสรให้เต็มที่ก่อน
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ ช่วงปรับตัวกับทีมใหม่ด้วย
ครับ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า เออ มันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่จะต้องตัดสินใจเรื่องทีมชาติอย่างจริงจัง ก็เป็นการเคลียร์ข่าวลือไปในตัว
โอเคค่ะ ชัดเจนไปและในมุมของผู้จัดการทีม เอนโซ มาเลสกาล่ะคะ เขามองเกมนี้ยังไง มองการคว้าแชมป์แรกกับเชลซีเป็นยังไงบ้าง
มาริสกาเขาก็วิเคราะห์เกมได้น่าสนใจครับ เขาบอกว่าเขาคาดไว้อยู่แล้วนะว่า ครึ่งแรกมันจะยาก เพราะว่าเบติสได้พักมาเยอะกว่าเชลซีตั้ง สี่สิบแปด ชั่วโมงแน่
ใช่ค่ะ มีประเด็นเรื่องเวลาพักด้วย
ครับ แต่เขาก็พอใจที่ทีมรับมือได้ แล้วก็มีการปรับแท็กติกกันที่ในช่วงพักครึ่ง ซึ่งก็ได้ผล แล้วเขาก็ชมพาลเมอร์เป็นพิเศษแหละครับ แต่แต่ก็เน้นมากๆเลยเรื่องสปิริตของทีม
Spirit Team หมายถึงความมุ่งมั่น ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย เขาถึงกับยกตัวอย่างจังหวะที่ทีมได้ประตูแรก แล้วพวกตัวสำรองอย่างมาโลกุสโต กับเบอร์นัวบาเดชิลเนี่ย วิ่งลงไปดีใจกับเพื่อนในสนามด้วยกันเลย
อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ
มาเรสกามองว่าไอ้ภาพแบบนี้แหละ มันคือสัญญาณที่ดีมาก มันแสดงถึงความสามัคคี ความมุ่งมั่นไปด้วยกันทั้งทีม ไม่ใช่แค่ สิบเอ็ด คนในสนาม
แล้วเขายังพูดถึงนิโคลัสแจ็กสันด้วยใช่ไหมคะ ที่ยิงประตูที่ สอง ได้
ครับ เขามองว่าการที่แจ็คสันยิงได้เนี่ย มันเหมือนเป็นการเออตอบแทนความผิดพลาดในจังหวะก่อนหน้านั้น ที่อาจจะทำได้ไม่ดีพอ เป็นการแก้ตัวได้สำเร็จ แล้วแชมป์นี้แหละ คือจุดเริ่มต้นสำคัญเลย ในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า mentality ของผู้ชนะ
อ่า mentality ของผู้ชนะช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ มันคืออะไรในความหมายของมาเรสกา
มันคือเอ่อทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ความเชื่อมั่นว่าทีมสามารถกลับมาได้ สามารถเอาชนะได้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือเป็นรอง การคว้าแชมป์แรกแบบนี้ โดยเฉพาะกับทีมที่พลังหนุ่มเยอะๆเนี่ย มันเหมือนเป็นการปลูกฝังความเชื่อมั่น ปลูกฝังความคิดแบบนี้ลงไปในทีม ว่าเฮ้ย เราทำได้นะ เราคือผู้ชนะได้
เหมือนเป็นการสร้างความเชื่อมั่นสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับทีมพลังหนุ่มทีมนี้
ถูกต้องครับ เป็นรากฐานสำคัญสำหรับอนาคตเลย
สรุปแล้วนะคะ ถ้าให้มองภาพรวมแก่นสำคัญจากทั้งสองฝั่ง มันดูเหมือนจะต่างกันอยู่นะคะ ฝั่งเบติสเหมือนจะให้น้ำหนักกับปัจจัยภายนอกหน่อยๆ เรื่องเจ็บ เรื่องความเสียเปรียบตัวสำรอง
ครับ
ขณะที่เชลซีมาเรสกาเขาจะเน้นปัจจัยภายในทีม ความสามารถเฉพาะตัวของพาลเมอร์ การปรับแท็กติก แล้วก็เรื่องสปิริตทีมที่ว่า
ใช่ครับ ชัดเจนเลย คือเปเยกรินี่เขาเหมือนจะมองปัจจัยที่ควบคุมยากหน่อย เช่นอาการบาดเจ็บ แล้วก็มองภาพรวมความสำเร็จของสโมสรในระยะยาวมากกว่าผลนัดเดียว
ค่ะ
ส่วนโมริสกาเนี่ยเน้นไปที่สิ่งที่ทีมทำได้ดี ปัจจัยภายในทีมเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแท็กติก ทัศนคติ สปิริต แล้วก็ใช้ชัยชนะครั้งนี้เป็นเหมือนเอ่อเชื้อเพลิง หรือว่าเป็นการวางรากฐานสำหรับความสำเร็จต่อไปในอนาคต
การได้ฟังมุมมองจากทั้งสองฝั่งแบบนี้ มันก็ช่วยให้เราเข้าใจอะไรๆที่เกิดขึ้นในเกมวันนั้นได้ลึกขึ้นจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ดูสกอร์อย่างเดียว
แน่นอนครับ มันทำให้เห็นมิติที่ซับซ้อนกว่านั้น แล้วมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจเป็นการส่งท้ายเหมือนกันนะ
คำถามอะไรเหรอคะ
ก็คือ นอกจากเหตุผลต่างๆ ที่เราคุยกันมา ทั้งเรื่องแท็กติก อาการบาดเจ็บ ความสามารถเฉพาะตัวนักเตะอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย ไอ้ปัจจัยเรื่องเอ่อพลังทางการเงินกับความได้เปรียบเรื่องความลึกของขุมกำลังนักเตะ ที่เปกรีนี้เขาก็พูดถึง แล้วเราก็เห็นชัดๆ เลยตอนเชลซีเปลี่ยนตัวสำรองระดับท็อปลงมาได้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันมีบทบาทสำคัญมากน้อยแค่ไหนกันแน่ ในการกำหนดผลการแข่งขันฟุตบอลสโมสรยุโรปในยุคปัจจุบันนี้ มันเป็นเรื่องที่อืมน่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเงินมันซื้อความสำเร็จได้จริง หรือมันมีปัจจัยอื่นที่สำคัญกว่านั้นอีก
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมากเลย
ครับผม
เอาละค่ะสำหรับการเจาะลึกเบื้องหลังเกม Conference League นัดชิงวันนี้ ก็ได้มุมมองที่น่าสนใจเยอะเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และปักตะไคร้ให้หวานใจนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together สองสี่เจ็ด นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, twenty-four seven. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, the race ain't done.